สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคุยเรื่องกฎหมายภาษาชาวบ้านนะครับ
เอาวันนี้คุณกิติเอาแค่นี้ทำไมไม่พูดอ่ะ
อาจารย์ เดี๋ยว ไม่ใช่ผมขำทีมงานอาจารย์เคยขึ้น <laughs> รถเมล์ไหม
เอา ผมเนี่ยที่บ้านยากจนนะ
ครับ
ยากจนนะกว่า
โอ้นี่ดูไม่ออกด้วยอาจารย์ยากจนเนี่ยดูไม่ออกเลยเนี่ยดูโอ้โหโงเห้งนี่เศรษฐีมหาเศรษฐีเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อะไรของคุณอะ
นี่จะเป็นดังมัน
อะไรเนี่ย
ยิ่งใหญ่อลังการแล้วเนี่ยทุกคนรู้จักกันทั้งประเทศนี่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อาจารย์บอกยากจนได้ไง
เมื่อก่อนนี้
แต่โงเฮงไม่โงเฮงมัน น่าจะรวยแต่กำเนิดแล้วอาจารย์เนี่ย
น่าจะรวย เมื่อก่อนนี้จนแต่ตอนนี้มันรวย
โอ้จนมากเลยอาจารย์ <laughs> สมัยก่อนอาจารย์ก็เคยนั่งรถเมล์ใช่ไหม
เอารถเมล์นั่งดิ
เหรอแล้วเรืออาจารย์เคยนั่งไหม
เรือเคยนั่ง
อาจารย์นั่งเรือไปเนี่ยอาจารย์เรือมันเออัดยัดเยียดไหมอาจารย์ที่นู้นถามผมไม่รู้อาจารย์ไม่เคยไป
โอ้ยเยอะแยะอัดเทียบผู้หญิงนั่งติดผู้ชายผู้ชายนั่งติดผู้หญิง
เหรอ เอาเหรอ แล้วอาจารย์เคยไปทำ
ไม่เต็มไม่ออก
เหรอแล้วอาจารย์ไปเคยไปโดนสัมผัสอะไรผู้หญิงอะไรบ้างไหมอาจารย์
ไอ้ผมเนี่ยไม่เคยคุณเนี่ยเคยหรือเปล่า
ผมนั่งเรือแสนแสบคลองแสนแสบเนี่ยโอ้โหชาวบ้านอาจารย์นี่
แสนแสบ
ต้องวิ่งขึ้นเรือปั๊บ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 แล้วไปอัดกัน
แย่งกันขึ้นเรือแย่งกันลงเรือ
อย่างกับปลากระป๋อง อย่างกับปลา อย่างปลาลงเรือใช่แล้วก็อัดแน่นกันอย่างกับปลากระป๋อง
อืม
โดยเฉพาะช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นนะครับทีนี้เนี่ยพอมันอัดกันมาปุ๊บทีนี้เนี่ยมันก็เกิดเหตุอาจารย์
อืม อืม อืม
บางคนเนี่ยอาจจะโดนโดยไม่ตั้งใจหรือบางคนอาจจะตั้งใจนะอาจารย์นะ
อืม อ้าวถ้าโดนไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรเขาเอาโหสีได้เขาไม่ได้ว่าอะไรถ้าคุณตั้งใจนี่ถือว่าผิดเลย
ใช่ไหมฮะ นะครับ อ้าวอย่าง
ผิดกฎหมายเลยอนาจารเด็อนาจาร
บางคนเนี่ยก็อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้อาจารย์แต่ผมก็เห็นเหตุการณ์อาจารย์คือเวลาขึ้นเรือไปปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องไปกระแสหาจุดที่ผู้หญิงยืนแหละ แล้วก็จะพยายามมองว่าผู้หญิงขึ้นไหนเนี่ยเข้าตาตัวเอง
ไอ้นี่เขาเรียก พฤติการเขาเรียกสันดานพฤติการสันดาน
นะฮะ อยู่ในสันดานมันเลยอาจารย์
ไอ้เนี่ยสันดานมัน
อ๋อฮะ
อย่างนี้ดูกล้องได้ดูกล้องได้ว่าพฤติการบางทีมันก็แซะไปแซะกันไปไอ้นู่นไอ้นี่นี่ไอ้นี่เขาเรียกสันดานพฤติการมันเลว
ครับ ครับ ใช่แต่งชุดสำนักงานเนี่ยมันก็อย่างว่าเนี่ยก็วกว่าแม้อาจจะมีเปิดอกบ้างเล็กน้อยใช่ไหมบางคนเนี่ยก็อาจจะตั้งใจเอาข้อศอกไปโดนหน้าอกเขาเนี่ยบางคนก็
ถ้าตั้งใจติดคุก เอาติดคุกเขาเรียกอนาจาร
ครับ
แตะเนื้อต้องตัวเรียกอนาจารทำให้เขาอับอาย
ครับ
เอายิ่งไปกอดไปจูบไปลูบไปคำด้วยนะทำให้เขาอับอาย
ครับ ครับ
คุก
ก็แสดงว่าผู้หญิงที่โดนกระทำในขณะนั้นเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีดิ
คุณสามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้ใช่ไหมอาจารย์
แจ้งความดำเนินคดีเลยอนาจารเลย
เวลาแจ้งความอ่ะมันก็ต้องมีหลักฐานใช่ไหมอาจารย์ถูกไหมฮะ
มีหลักฐาน
ตำรวจถึงจะรับแจ้งความถูกไหมอาจารย์นี่หลักฐานเราจะเอาจากไหนอาจารย์
ถูก เอาง่ายๆอย่างเงี้ยถามว่า ผมเนี่ยจะแจ้งความคุณเนี่ย
ครับ
อยู่ๆผมไม่รู้จักคุณเนี่ยผมจะแจ้งความคุณได้ไหม
ครับ ก็ไม่ได้ดิ
ถ้าคุณไม่มาทำกอดจูบลูบคลำไม่มาจับมือผมอะไรผมเนี่ยคุณผมไม่รู้จักคุณเลยผมจะไปกล่าวหาคุณทำไมอันนี้พฤติการที่หนึ่ง
ครับ ครับ
คุณเข้าใจไหม
ครับ
การที่ผมไปแจ้งความตำรวจเนี่ยให้จับคุณว่าคุณมาจับมือผมลูบผมมาจับนมผมเนี่ย
ครับ
มันต้องมีพฤติการ
จับนมฉันนะไม่ใช่จับนมผมนะผมไม่มีนม
จับนมฉันเนี่ยเอาจับนมผมก็ได้ผู้ชายแต่ผู้ชายก็อนาจารได้ทำไมเอา
อ่ะ ก็ได้เหมือนกันเหรออาจารย์ผู้ชายเอาโอ้โหอย่างเงี้ยผมจับ
อนาจารได้
อันนี้อาจารย์อาจารย์
เอาผมดำเนินคดีเลยเดี๋ยว
เอาได้เลยเหรอ
ออกจากเทปนี่ผมเรียก <laughs> ก็เสียหาย
แสดงว่านะอาจารย์นะคือถ้าสมมติเราแบบโอเคเรานั่งเรือเรานั่งรถเมล์ไปเนี่ยบังเอิญมันรถมันติดเลยอย่างคนมันเยอะมันเบียดเสียด
แสดงอะไรอ่ะ
อันมากมายเหมือนปลากระป๋องเนี่ยแต่เราบาง
ถ้าโดนนิดๆหน่อยๆ
ก็ไม่เป็นไร
คุณไม่ตั้งใจเอ้าพอรถไปเบรกปังเอาหลังคุณมากระแทกโดนนมเนี่ยคุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
เราไม่ตั้งใจอาจารย์
เอ้าแล้วมันเสียหายตรงไหน
แล้วถ้าแบบนี้สมมติถ้าแบบนี้เฮ้ยน้องพี่ไม่ตั้งใจนะแต่ผู้หญิงก็ไม่ฟังเราแต่ไปฟ้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับเราเนี่ย
ก็ไปสู่กันดิพิสูจน์กันดิ
พิสูจน์ยังไงอาจารย์
ก็ไปสู่แล้วขณะที่คุณผมเนี่ยยืนกับคุณเนี่ย
ครับ
รถมันเบรกหัวทิ่มกันหมดเนี่ยอย่างนี้ผมตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ครับ
คือมันไม่ใช่พอรถเบรกปั๊บคุณมือจับนมเลยบีบนมเลยไอ้อย่างนี้คุกดิ
โอ้
พอรถเบรกปังแล้วกระแทกนิดเนี่ย
อาจารย์พอเห็นอาจารย์ทำมือเนี่ยผมก็เลยนึกออกเลยว่า
ก็ให้มันสมจริงสมจังดิเดี๋ยวคุณจะบอกอาจารย์
เดี๋ยว อาจารย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คนเรามันมีผวากันได้มีแบบ
เอา โอ้โห
คือเราไม่ตั้งใจอาจารย์
เอาผวา
เอาผวาสมมติว่า
เอาผวาไปบีบ
จังหวะมันได้อาจารย์
เอาจังหวะได้
จังหวะมันพอดีเป๊ะเลยสมมติว่าเราเรือมันนั่งหันหน้าเข้าหากันด้วยอาจารย์
ผวา
เรืออันนี้ก็นั่งมาหาเราเรานั่งไปหาเขาคือเรือบางที่มันเป็นแบบนี้
ถูก
ช่วงจังหวะมันเป๊ะปั๊บแล้วก็
เบรกผวา
ไม่ใช่อาจารย์คือด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์เราเนี่ยพอเราจะสะดุดหรือว่าจะหกล้มอะไรเนี่ยเราต้องเอามือไปค้ำไว้ก่อนใช่ไหม
ไปก่อน
บังเอิญไปค้ำกับไอ้เน่าของน้องผู้หญิง
นมเขา อย่างเงี้ยคุณค้ำบ่อยไหมคุณเนี่ยค้ำบ่อยไหม
ไม่ใช่
ไอ้โดนเปิดไม่มีไอ้คุณค้ำคุณไม่ได้ค้ำนี่คุณไม่บีบ
ไม่ใช่เบียร์อาจารย์
อะไร
คือพอมันไปแล้วใช่ไหม
มันไปแล้วทำไง
มันไปแล้วก็มับเลยอาจารย์
มาคุกเลย
เอาละฮะ
คุกเลย
ศาลที่เคารพ
เอาว่าไงศาลพูดถามว่าไง
ผมไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นเลยบังเอิญในเหตุการณ์วันนั้นศาลที่เคารพครับบังเอิญนะเนื่องจากเรือเนี่ยหรือว่ารถเมล์ที่ผมนั่งขึ้นมานั้นเบรกกระทันหันเลย และโดยสัญชาติของมนุษย์เราผมก็ต้องเอามือไปค้ำเพื่อไม่ให้ตัวเองล้มถูกไหมทีนี้เนี่ยพอจังหวะค้ำเนี่ยบังเอิญน้องผู้หญิงมันนั่งอยู่ข้างหน้าผมไงซึ่งมันนั่งหันหน้าเข้ากันและมือไอ้เจ้ากรรมผมก็ มันก็ไปค้ำตรงนั้นเขาไม่ดีไง
ล่ะ
แล้วมันจะให้ทำผมไงให้แต่ผมถ้าผมไม่เอามือครับผมก็เอาหน้าไปทำแทนน่ะ
ล่ะ ล่ะ
แล้วจะทำยังไงครับศาลที่เคารพ
อ้าวโอ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ยศาลถาม จริง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์
เอ้าอะไรที่อื่นเยอะแยะไม่โดนอ่ะทำไมไม่ค้ำไหล่ค้ำหน้าค้ำอะไรทำไมนมเป๊ะเพราะอะไร
ศาลที่เคารพ คือ
พฤติการผมมันเลว
ไม่ใช่
มันเลวมันเคยทำอย่างนี้มาตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เนื่องจากว่า
เนื่องจากอะไร
คือทิศทางลมหรือทิศทางที่นั่งเนี่ย
ทิศทางลม ทิศทางไอ้นั่ง
มันจังหวะมันได้พอดีครับศาลที่เคารพ
มา
อ้าวก็เรานั่งอยู่งี้เขานั่งเหมือนนั่งอาจารย์เนี่ยอ่ะรถเบรกปึ้ง
ครับ ครับ อย่ามาใกล้ผม
อาจารย์ในแง่ข้อกฎหมายเนี่ยคือถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ผมนี่ต้องโดนอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ศาลจะดูว่าคุณเนี่ยศาลพฤติการมันมีบอกศาลท่านจะดู
วะ ครับ ครับ
ว่าที่คุณทำเนี่ย
ครับ
มันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันรถมันเบรกไงเวลาเรือมันเบรกยังไงใช้
ครับ
อะไร
ครับ
ความเร็วเท่าไหร่
ครับ
ศาลเขาจะดูพยานแวดล้อม
ครับ
ไม่ใช่อยู่เอาคุณเข้าคุกก็ตารางนี่ไม่ใช่อยู่จะเอาคุณออกจากคุกตารางไม่ใช่ศาลจะดูว่าไอ้ขนาดที่คุณทำเนี่ยมันมีรถมาตัดหน้าไหมมันเบรกไหมไอ้เบรกมันแรงขนาดไหนใช้เวลาวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ศาลต้องดูพฤติการหมด
ครับ
ไม่ใช่พอเวลาคุณวิ่งไปรถก็ค่อยๆชะลอชะลอชะลอ ปั๊บ ปั๊บปั๊บคุกเลย
ศาลก็ต้องพิเคราะห์จากพยานหลักฐานและสิ่งแวดล้อมต่างๆว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุเป็นเหตุสุดวิสัยจริงไหมเป็นเหตุ
ศาลเขาจะเอาคนเข้าคุกเนี่ยเขาต้องดูเรียบร้อยเขาต้องดูแวดล้อมทั้งหมดเจ้าคนเข้าคุกไม่ใช่เอาคนเอาเข้าง่ายๆ
ถูกไหมอาจารย์ ครับ ครับ ครับ
ไม่อยู่ไอ้พูดแค่นี้เข้าคุกไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
ศาลต้องดูพฤติการดูไอ้นี่มันเลวดูมีประวัติเคยทำมาไหมกิติเคยจับใครมามั่งเคยทำอะไรมั่งศาลก็จะดูประวัติแล้วก็ขณะที่คุณทำเนี่ยศาลก็ต้องดูว่าพฤติการอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ ครับ
มันจริงหรือไม่จริงพฤติการมันนี่ควรที่จะเบรกปั๊บโดนนมพอดี
ครับ ครับ
แทนที่มึงจะจับไหล่เขาจับหน้าจับอะไรทำไมมึงไปเอามือไปโดนนมเขาว่าเพราะอะไรศาลก็ต้องดูดิ
ครับ ต้องดูด้วยก็อาจจะต้องจำลองเหตุการณ์ให้ผมไปทำใหม่ไหมอาจารย์
ก็ใช่ทำใหม่ก็ยิ่งติดคุกใหญ่ <laughs> อยากจะมีหุ่นจำลองไหน
อ๋อจะลอง
คุณเบรกในเมื่อรถเนี่ยวิ่งกว่า20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็เบรกนิดเดียวแค่นั้นทำไมคุณ
ครับ
จำหน้าไปเพราะอะไร
ศาลก็ดูจาก
พฤติการ
พยานพฤติการและก็สิ่งแวดล้อมว่ามันสมควรที่คุณจะแสดงพฤติการแบบนี้ไหม
สมควรไปอยู่ในคุกไหม
ถ้าไม่สมควรคุณก็รอดตัวไป
เลิกตัวไปแต่อย่างนี้เอาคุกเขาคุกหมด
ถ้า ส่วนใหญ่คุกใช่ไหมอาจารย์
เขาส่วนใหญ่คุก
ก็คุณจงใจ
พฤติการ ก็คุณไปโดนของสงวนเขาไปจับเต็มที่เลยอ่ะ
<laughs> ในข้อกฎหมายอะไรทำได้หรือทำไม่ได้ยังไงนะครับจะได้ความรู้นะครับเพราะว่ากฎหมายมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับบางคนเผลอเลอเข้าไปอาจจะตั้งใจหรือโดยไม่ตั้งใจนะครับก็จะได้ความรู้ตอนนี้ไปบอกกับเพื่อนบอกกับพี่บอกกับญาติกับน้องเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามในช่อง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าทนายอนันต์ แย้มเกษรนะครับแล้วก็ช่อง Facebook นะครับพิมพ์คำว่าคุยเรื่องกฎหมายภาษาชาวบ้านนะครับ ก็แค่นี้ก็เป็นการให้กำลังใจ ทีมงานทั้งผมและทางอาจารย์ เพื่อที่จะได้นำความรู้เกี่ยวเรื่องข้อกฎหมายที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับ
ครับ
มาตีแผ่มาบอกกล่าวมาแนะนำนะครับเพื่อทุกท่านจะได้เอาความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับก็สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปทำ
ต้อง ครับ ใช่ครับผมครับ
อย่าไปทำเรื่องอนาจารให้เขาเสียหาย
ครับ
ทำให้เขาอับอาย
ครับ
อย่าไปทำ
ครับ